ตามตำราโบราณว่าด้วยกรรมเก่า ผู้ที่เกิดในวันอังคารได้นั้น มีจิตวิญญาณของนักรบมาเต็มตัว ซึ่งได้รับมาจากดาวพระอังคาร พวกเขากล้าหาญเด็ดเดี่ยว พูดจาตรงไปตรงมา ไม่ชอบการเอาเปรียบ มีจิตใจที่เรียกว่าใจนักเลง คือพร้อมที่จะปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ฟังดูเหมือนเป็นคุณสมบัติที่ดี แต่ท่านเชื่อไหม นี่คือที่มาของสิ่งที่เรียกว่า กรรม ประการแรกคือศัตรู เพราะความตรงไปตรงมา คำพูดของคนวันอังคารมักจะคมเหมือนดาบ พูดโดยไม่คิด แม้เจตนาจะดี แต่ก็บาดใจคนฟัง พวกเขาไม่กลัวการปะทะ พร้อมลุยพร้อมชน ชีวิตจึงเต็มไปด้วยคู่กรณี เต็มไปด้วยเรื่องวิวาท หาความสงบสุขได้ยาก ประการต่อมาคืออุบัติเหตุ เพราะดาวอังคารคือการต่อสู้ ชีวิตของพวกเขาจึงมักต้องเจอกับเรื่องเจ็บตัว เลือดตกยางออก การผ่าตัดหรือการบาดเจ็บมักจะมาเยือนเร็วกว่าคนอื่น เหมือนนักรบที่แม้จะเก่งกาจก็ย่อมมีบาดแผลเต็มตัว พวกเขาต้องดิ้นรน ต้องต่อสู้มากกว่าคนอื่น กว่าจะได้สิ่งใดมา ตามตำราโบราณกล่าวว่า กรรมเก่าของคนที่เกิดวันอังคารมักมาจากการเป็นนักรบ การใช้อาวุธ การเข่นฆ่า หรือการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นในอดีต ชาตินี้จึงต้องมาเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ และต้องชดใช้ด้วยความเจ็บปวดทางร่างกาย หนทางแก้ไขคือการฝึกสติให้ทันโทสะ ต้องเรียนรู้ที่จะถอย ไม่ใช่ชนทุกเรื่อง ความกล้าหาญควรใช้เพื่อปกป้อง ไม่ใช่เพื่อทำลาย การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการปลดปล่อย เช่น การไถ่ชีวิต การบริจาคโลหิต หรือการบริจาคอุปกรณ์ ถือเป็นการแก้เคล็ด เปลี่ยนจากผู้สร้างบาดแผลเป็นผู้เยียวยาชีวิตแทน นั่นคือนักรบเรียนรู้ที่จะวางดาบ และใช้สติปัญญานำหน้าความร้อนแรง